พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
สวัสดีครับ พบกับรายการจิตอาสาพาเที่ยวตอนพ่อกะยักษ์วัดควนใน ผมสิบเอกกิติพงษ์คงเดช หมู่ตอง ศูนย์ประชาสัมพันธ์กรมทหารพรานที่ 42 รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการครับ ก่อนที่เราจะไปชมความสวยงามของวัดควนในนะครับ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน ไปดูกันครับ
วัดควนใน เป็นวัดราษฎร์ สังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย ตั้งวัดเมื่อ พุทธศักราช 2089 เดิมชื่อวัดควน ต่อมาเมื่อมีการสร้างวัดขึ้นอีกแห่งใกล้ๆกัน จึงเปลี่ยนชื่อมาเป็นวัดควนใน ส่วนวัดใกล้กันชื่อวัดควนนอก ชาวบ้านชุมชนวัดควนสันนิษฐานว่ามีคนที่น่าจะสืบเชื้อสายมาจากทหารสุโขทัยที่มารบทางใต้ตั้งแต่สมัยพ่อขุนรามคำแหง แล้วมาตั้งบ้านเรือนอยู่ที่นี่ สันนิษฐานจากภาษาที่พูดคล้ายคลึงภาษาไทยกลางมาก และราษฎรส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ อย่างไรก็ดีสิ่งก่อสร้างที่ยังหลงเหลือล้วนสร้างขึ้นในสมัยรัตนโกสินทร์ทั้งสิ้น
ตอนนี้เราก็อยู่ในตัววัดควนในเป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปสักการะพ่อแก่ยักษ์กันครับ ตอนนี้ก็ถึงบริเวณที่บันไดนะครับ ตามคอนเซ็ปต์เดิมครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าบันไดทั้งหมดมีกี่ขั้น อยากรู้ต้องดูคลิปให้จบนะครับ ไปลุยกันเลย ระหว่างทางขึ้นนะครับ ก็จะมีโซนด้านขวามือนะครับ ตอนนี้กำลังบูรณะนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูฝั่งนี้ก่อนเลยครับ
โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้า คนรักมากมาย
ตอนนี้เราก็ถึงครึ่งทางเป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราก็มุ่งหน้าต่อไปเลย
ยมราชาโนทเวสวรรโนจงสำแดงแก่ข้า จตุมหาราชิกาชี้โชคชะตา ให้ข้า ร่ำรวย
ขึ้นมาถึงเราจะพบกับพ่อแก่ยักษ์ รูปปั้นขนาดใหญ่ รูปร่างยักษ์แบกกระบอง ยืนอยู่เหนือบันไดวัดควนใน ช่างปั้นคือ นายทิม ศรีอินทร์ ก่อสร้างมาประมาณ 69 ปี ชาวตำบลควน เชื่อกันว่าพ่อแก่ยักษ์มีอิทธิฤทธิ์มาก สามารถป้องกันภัยพิบัติได้ ทำให้เป็นที่เคารพสักการะของชาวบ้านควน และผู้คนในละแวกใกล้เคียง ขนมโคเท่ากำปั้น คือสิ่งที่ชาวบ้านพาไปไหว้เป็นเครื่องแก้บน อันแสดงถึงความศักดิ์สิทธิ์ของพ่อแก่ยักษ์
ตอนนี้เราก็ทำการสักการะพ่อแก่ยักษ์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วอีกฝั่งตรงข้ามกับพ่อแก่ยักษ์นะครับ ก็จะมีอุโบสถนะครับ อายุมากกว่า 200 ปีนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชม ตามมาดูเลยครับ นี่ก็คืออุโบสถ ที่มีอายุมากกว่า 200 กว่าปี
อุโบสถกว้าง 11 เมตร ยาว 19 เมตร สร้างเมื่อพุทธศักราช 2467 ซึ่งตรงกับสมัยรัชกาลที่ 7 โดยได้สร้างทับของเก่าที่เคยมีและผู้ที่สร้างอุโบสถในสมัยนั้นคือ พระครูพิพัฒน์สมณกิจเจ้าคณะแขวงยะหริ่งและเจ้าคณะอำเภอปะนาเระในสมัยนั้น และได้ให้ท่านฉุนเป็นช่างในการสร้างอุโบสถ ให้ทิดหมวกคนตำบลบ้านนอกเป็นคนเขียนรูปต่างๆบนฝาผนังคนที่แต้มสีต่างๆคือนายพรมแสงมณีและนายศรีคนตำบลคอกกระบือ
ตอนนี้ก็เข้ามาในโบสถ์เรียบร้อยนะครับ เรามาดูภาพวาดนะครับ ภาพวาดนี้นะครับเป็นภาพวาด ของพระพุทธเจ้านะครับ ส่วนด้านนี้นะครับเป็น ภาพวาด พราหมณ์ อารัมพายมาจับพระโพธิรัตน์นะครับ ส่วนภาพนี้นะครับเป็น พระอินทร์เหาะ มาทำลายพิธีบูชายันของ จันทกุมารครับ อันนี้จะเป็นภาพวาด พรหมนารายณ์นะครับเหาะมาทำลายพระเจ้า อังคติ ราช ละทิศครับ อันนี้เป็นภาพวาด ปุณกะ ตะยักษ์นะครับ จากฆ่าพระวิทูลนะครับ ส่วนภาพนี้นะครับเป็น พระอินทร์นิมิตตัวมาขอนางมัทรีนะครับ ภาพนี้เป็นพระพุทธเจ้าแสดงธรรมนะครับ ส่วนภาพวาดข้างบนนะครับจะเป็นเรื่องของพระเวสสันดรนะครับทั้ง13กัน นะครับ วาดอยู่รอบอุโบสถนะครับด้านใน ส่วนด้านหลังพระประธานนะครับจะเป็นชั้น สวรรค์นะครับสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะครับที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงมานะครับ จะเป็นภพภูมิต่างๆนะครับจนถึงชั้นนรก ส่วนนี้จะเป็นภาพของพระพุทธเจ้าปรินิพพานนะครับ ด้านนี้นะครับจะเป็น
นายสุนันทะ นายสารถี ขุดหลุมฝังพระเตมี นางเมขลานะครับ ช่วยพระมหาชนกขึ้นจากมหาสมุทร ส่วนภาพนี้นะครับ พระสุวรรณสามถูกสอนท้าวกบิลยักษ์ พระมาตุลี เทพบุตรเชิญพระเนมิราชขึ้นบนสวรรค์
ภาพนี้นะครับเป็น มโหสถให้อภัยโทษนักปราชญ์ทั้ง4นะครับ ภาพนี้จะเป็นภาพพระพุทธเจ้าประสูตินะครับ
หนึ่งในตำนานพระกรรมฐานเกจิดัง พุทธคุณเข้ม ขลัง เสริมเครื่องรางให้คลาดแคล้ว คงกระพันชาตรีสร้างเจดีย์ได้เพลิดเพลิน
เดี๋ยวเราจะลง บันไดนะครับ ไปดูกุฏิไม้ โบราณนะครับ ซึ่งมีความเก่าแก่ น่าจะ เท่าๆกับ อุโบสถนะครับ ครับนี่ก็เราก็เดินทางมาถึงกุฏิไม้โบราณนะครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดู ด้านนี้นะครับจะเป็นไม้เดิมเลยนะครับไม้ ตั้งแต่แรกเลยนะครับ ส่วนกระเบื้องก็ยังมีการ บูรณะนะครับเหมือน เปลี่ยนแผ่นที่ พังนะครับแผ่นที่แตก บางส่วนนะครับ บนฝ้าเพดานนะครับ จะมี พุทธประวัติของพระพุทธเจ้านะครับ ที่เขียน เราจะพาไปดูรอบๆกุฏินะครับว่า มีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ ด้านหน้านะครับได้รับการบูรณะนะครับ การตกแต่งทำสวนหย่อมนะครับแล้วก็ข้างๆ ก็เป็น สวนหย่อมเหมือนกันครับ ดูจากภาพนะครับ ดูไม้นะครับ มีอายุ น่าจะมากกว่า200 ปีนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับเป็นหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์นะครับ หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ซึ่งจะตั้งประดิษฐานนะครับไว้ที่ใต้ต้นโพ รุ่นนี้นะครับเป็น หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์รุ่นปิดทองแก้กรรมนะครับ ส่วนด้านหลังหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์นะครับจะเป็นพระศรีมหาโพธิ์อรุณเรืองรัศมีนะครับ หรือว่าพระโพสีนะครับ สร้างเมื่อพุทธศักราช 2561 ครับ
สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการมาสักการะพ่อแก่ยักษ์ และชมโบราณสถาน ภายในวัดควนใน สามารถเดินทางด้วยรถยนต์จากปัตตานีตามทางหลวงหมายเลข 42 ถึงแยกป่าลัดเลี้ยวซ้าย ไปตามทางหลวงหมายเลข 4061 ประมาณ 1 กิโลเมตรต่อด้วยเข้าถนนข้างบ้านควนอีก 700 เมตร ก็จะถึงวัดควนในแห่งนี้ครับ
ครั้งหน้าหมู่ตองและทีมงานศูนย์ประชาสัมพันธ์กรมทหารพรานที่ 42 จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหน ฝากกดติดตามเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน เพื่อนๆรู้ไหมครับ ไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนยังต้องแพ้ลา เพราะว่า ลาไปก่อนครับ
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่
สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา